สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาพบกับ Sonic The Hedgehog 3 รีวิวหนังที่ผมชื่นชอบ และมาถึงหนังในภาค สาม ของ Sonic The Hedgehog นะครับก็บอกเลยว่าภาคนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าประทับใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและในภาคนี้นะครับก็จะต่อจากภาคที่สองเลยนะครับซึ่งได้ปูไว้แล้วนะครับว่าจะมี Shadow มานั่นเองนะครับตัวละครคู่ปรับของ Sonic ที่เราจะขาดไปไม่ได้แน่นอนนะครับผมอันนี้ผมก็พอเดาคาดเดาได้ตั้งแต่ภาคสองแล้วนะครับว่าเออ Shadow ต้องมาแน่นอนนะครับซึ่งก็มาจริงๆครับในภาคนี้นะฮะนอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับดรโรบอทนิกด้วยนะครับก็คือนักแสดง <laughs> อย่างที่เอ่อใน ในหนังเนี่ยมันได้บอกไว้แล้วว่าเออใช้นักแสดงคนเดียวกันนะครับก็คือนักแสดงอย่างจิมแคร์รีมารับบทต่อนั่นเองนะครับและคือมาในภาคนี้บอกเลยว่าโอ้โหรับบทหนัก <laughs> รับบทสองตัวละครกันเลยทีเดียวเชียวเออถือว่าสุดยอดมากครับนักแสดงคนนี้นะฮะมาดูฝั่งของนักพากย์กันบ้างนะครับที่พากย์ตัวละครอย่าง Shadow ถ้าเป็นในฝั่งของอังกฤษนะครับก็จะเป็นเสียงของ Keanu Reeves นะครับคนที่คนที่เล่นเป็นจอห์นวิกเนาะมาพากย์ให้กับ Shadow นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในฝั่งของคนไทยเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นเสียงเขานะครับก็เคยพากย์เป็น ตัวละครอย่างคุณพ่อของชินจังนะครับตอนแรกที่เข้าไปดู Shadow ผมนึกว่าจะเป็นเสียงของพี่เอิร์ธธนุดันนะครับแต่ว่าเออไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรา ชินเสียงพี่เอิร์ธเนี่ยมาตั้งแต่เออ Sonic Prime นะครับที่ผมไปดูมานะฮะเออแล้วมันก็เข้าดีนะครับแล้วก็มาในภาคหนังก็ได้เป็นเสียงของพี่ตั้มแทนนะครับคนนี้เขาก็เคยเป็นนักร้องด้วยนะเออผมก็เพิ่งไป <laughs> ดูข้อมูลมานะครับอันนี้ผมไม่เอ่อไม่ไม่ค่อยคุ้นเขาก็ขออภัยด้วยนะฮะทีมพากย์ผมก็บอกเลยว่าทำได้ดีทำได้ดีครับผมให้สิบเต็มสิบแน่นอนนะครับทีมพากย์แน่นอนนะครับไม่มีปัญหาไม่ได้เอานักพากย์ที่ไม่มีประสบการณ์มาพากย์นะครับอันนี้คือ ทำดีมากครับ <laughs> มาในฝั่งของเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับเนื้อเรื่องภาคนี้ก็บอกเลยว่าเออมันเส้นตรงอยู่แล้วนะครับก็คือ Shadow มายังโลกนั่นเองนะครับแล้วก็พวก Sonic เนี่ยก็ได้ไปหยุดต้นตอที่ Shadow ได้พลั้งมือที่จะทำลายโลกไปนะครับก็หยุดความแค้นที่ไม่ให้ Shadow ทำลายโลกได้จากการที่สูญเสียมาเรียไปนะครับในเกม Shadow ก็มีบอกนะครับในเนื้อเรื่อง Sonic X เนี่ยก็ยังมีบอกเลยนะครับแต่ผม เออผมบอกเลยนะว่าผมเคยดู Sonic X นะแต่ผมดูตอนนั้นผมดูทางทีวีช่องเจ็ดนะครับแล้วก็ดูข้ามบางตอนเนื้อหาสำคัญไปไม่ได้ดูแบบครบทุกตอนนะฮะ <laughs> ผมเอ่อยังดูไม่ยังดูไม่จบนะครับแล้วก็เออก็อาจจะลืมๆบ้างนะครับว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็พอได้มาดูพอได้มาดูในหนังแล้วเนี่ยเออเราก็ปฏิบัติต่อได้นะครับในภาคนี้นะครับเขาพยายามที่จะเล่าในเรื่องของ Shadow เนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่าในภาคนี้ตัวละครที่เด่นๆเลยนะคืออะไรรู้ป่ะ <laughs> คือโรบอทนิกนะครับแล้วก็ระหว่างดรเอ็กแมนเนี่ยคือมันมีความเด่นมากกว่าตัวของ Sonic แล้วก็ Shadow มากกว่าด้วยซ้ำอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะคือจิมแคร์รีนี่เขาแสดงดีมากเลยครับบอกเลย <laughs> เออแสดงดีจนแบบกดตัวละครลักมิดหมดแล้วเนี่ยโอ้ยคือแบบสมมติ Sonic สู้ๆกับ Shadow อยู่แล้วตัดไปทางแบบเอ่อด็อกเตอร์เอ็กแมนเนี่ยกับโรบอทนิกใช่ไหมครับแม่งหาเฉย <laughs> คือฮาเออตัดไปตัดมาแล้วฮาเฉยเลยครับเออมันเหมือนไปช่วง Shadow เนี่ยมันจะแบบเออเครียดๆใช่ไหมตึงๆแต่พอตัดกับสลับไปทาง Eggman เนี่ยเออจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับประมาณนั้นนะฮะก็คือเหมือนเขาจะทำให้หนังแบบดูไม่เครียดเกินไปเนาะเออแล้วมาพูดถึงเรื่องของการใช้การใช้พากย์ไทยเนี่ยว่าเพชรมรกตใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นในฝั่งของอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า Chaos Emerald ผมรู้สึกว่าถ้าเราเรียกว่า Chaos Emerald เนี่ยมันจะเข้ามากกว่าเว้ยแต่ผมไปฟังเพชรมรกตเนี่ยมันดูแปลกๆ <laughs> มันดูไม่เท่เอาซะเลยอ่ะเออนะครับแล้วพูดถึงฉากแอคชั่นบ้างนะครับฉากแอคชั่นเนี่ยผมรู้สึกว่าคือมันถามว่ามันเท่ไหมมันเท่ก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยัง Impact ได้แบบ Impact ไม่สุดขนาดนั้นนะครับคือไอฉากแอคชั่นเนี่ยผมตอนที่ Sonic สู้กันในร่างทองกับ Shadow เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆฉากใน Sonic X อยู่นะอืมผมจำได้คร่าวๆนะว่าเออมันสู้กันแบบต่อยมันมากเลยอะแต่ว่าพอเวลามาเป็นหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าไอเสียงที่มันต่อยกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ Impact ขนาดนั้นเว้ยมัน Impact แต่ว่า Impact ยังไม่สุดอะสำหรับผมนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าคือผมดูหนังแอคชั่นมาเยอะแล้วแบบผม <laughs> ผมอาจจะแบบคาดหวังกับการ Impact มากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เออแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุดแล้วก็มันก็มีอ่ามันก็มี iconic ที่แบบว่า Sonic กับ Shadow เนี่ยไขว้ไขว้ไขว้กันใช่ไหมครับเออนั่นแหละก็คือเป็น iconic ของทางเกมด้วยเนาะเออมันก็เขาก็ใส่ใจกับอ่าตรงนี้ด้วยนะครับเออแต่ก็ยังว่าแหละแบบว่ามันเป็นเรทอ่าอ่าเรทสำหรับผู้ชมทั่วไปเนาะก็ต้องรักษาให้แบบเด็กดูได้นะแบบถ้าจะเอาแบบ <laughs> ต่อยกันแบบเลือดสาดนี่เออมันก็เกินไปหน่อยนะครับเออมันก็คือจริงๆอะผมอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่แต่ว่าเออมันมันก็ต้องคงความคงความเหมาะสมสำหรับเด็กด้วยเนาะเอออันนี้เราก็เข้าใจเขานะครับต้องไปเล่นทางฝั่งของเกมเนาะมันจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะฮะเออแล้วก็ที่เป็น iconic อย่างหนึ่งก็คือแบบตอนที่ Sonic กับ Shadow เนี่ยบินจะไปทำลายไอ้ยานใช่ไหมครับแล้วก็มีเพลงขึ้นมา Without Love อะไรเนี่ยโอ้โหผมเออผมแม่งคุ้นเสียงนี้มากนะครับเป็นเป็นเพลง iconic ของ Shadow นะครับเอออันเนี้ยคือเป็นเพลงนานแล้วแหละตั้งแต่เหมือนผมได้ยินตั้งแต่ Sonic ไอ้นั่นน่ะ Sonic อะไรวะ Sonic Adventure ครับเออนั่นแหละเกมนั้นนะครับโอ้โหคือคิดถึงเลยอะ <laughs> เออและในภาคนี้นะครับเราก็จะได้เห็นสองตัวละครนะครับได้ใช้ร่างทองด้วยกันบอกเลย <laughs> ร่าง Shadow นี่โคตรเท่นะฮะเท่มากนะครับเออแต่พูดถึงนิสัยของตัวละครเนี่ยผมชอบใครมากกว่านะครับถ้าพูดถึงในด้านของ Shadow เนี่ยถ้า Character Design นะผมยกให้ Shadow เลยนะครับผมชอบ Shadow ในเรื่องของ Character Design นะครับคือเท่เท่กว่า Sonic แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของนิสัยเนี่ยผมจะยกให้ Sonic มากกว่านะครับเพราะว่านิสัย Sonic เนี่ยมันจะมีความมีความพระเอกมากกว่าเออเราก็ต้องยก iconic ให้ Sonic นะครับก็ คือมันเฮฮามากกว่าถ้าเราอยู่กับ Sonic นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่กับ Shadow เนี่ยผมรู้สึกว่า <laughs> มันจะคึมตลอดเวลานะครับ เออ แต่มันก็เทพอีกแบบนะ Shadow เนี่ย หลังจากที่ Sonic กับ Shadow เนี่ยสู้กันเสร็จนะครับ ก็ได้ปรับความเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ Shadow เนี่ยก็ได้คิดได้นะครับว่าเออเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ก็ได้ยอมเสียสละตัวเองนะครับ ก็คือดันยานออกไปให้ห่างจากโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็ดรเอ็กแมนเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าเออเขาก็ยอมเสียสละตัวเองนะครับ แล้วก็กลับมาคิดได้ว่าคนที่รักเขาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ครอบครัวเสมอไปนะครับ แต่ก็ยังคงมีเพื่อนที่เปรียบเสมือนครอบครัวของเขาอยู่นั่นเองนะครับ คือเพื่อนบางคนก็ดีสำหรับด็อกเตอร์นะครับ แต่ว่าด็อกเตอร์เนี่ยอาจจะคิดว่าเออครอบครัวเนี่ยมันอาจจะดีกว่าดีกับเรามากกว่าเพื่อนก็ได้ แต่มันไม่ใช่เลยนะครับ การที่ใครสักคนหนึ่งใส่ใจเรามากกว่าผลประโยชน์เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมันมีค่าเกินเกินคำว่าครอบครัวไปแล้วนะครับ เออ อันนี้ก็คือข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้เออผมรู้สึกว่ามันซึ้งนะ ซึ้งมากเลยครับ คือเพื่อนด็อกเตอร์เนี่ยเออมันผมสงสารเพื่อนด็อกเตอร์มากเลยนะ <laughs> ด็อกเตอร์นี่แบบไม่เห็นหัวเลยโอ้โหมาเห็นหัวตอนท้ายนะครับ แล้วก็ได้พลีชีพกันไปนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าตายจริงหรือเปล่า แต่ไม่น่าตายจริงหรอกนะครับ มันคงจะมีต่อนั่นแหละนะครับ ก็คงในเกมยังเห็นมาใน Sonic Boom เลยครับด็อกเตอร์เอ็กแมนก็ยังอยู่นะครับ ไม่ไม่ตายหรอกครับ Shadow น่าจะอยู่แหละโห มันน่าจะดูดไปกาลเวลาอีกหรือเปล่าอันนี้ หรือว่า Shadow อาจจะช่วยขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปติดตามในซีซั่นหน้านะครับซีซั่นสี่นั่นเองนะฮะแล้วมาถึงท้าย end credit นะครับ บอกเลยว่าท้าย end credit เนี่ยเซอร์ไพรส์มากนะฮะเซอร์ไพรส์มากจริงๆนะครับ เพราะว่าได้เจอ Metal Sonic นั่นเองนะครับ แล้วก็เอมี่แฟนของ Sonic นั่นเอง <laughs> เป็นแฟนกันยังวะ <laughs> หนังที่ผมดูมารู้สึกว่า end credit เนี่ยยาวยาวยาวสุดแล้วมั้งครับเนี่ยเออแล้วบอกเลยว่าโมเดลเอมี่เนี่ยโอ้ยน่ารักมากเลยครับ มายิ้มกระชากใจไปทีหนึ่ง <laughs> ยิ้มแบบกระชากใจไปทีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ไม่รู้นักพากย์เลยว่าเขาจะเอาใครมาพากย์นะครับ ถ้าเป็นฝั่งของพากย์ไทยนะครับ ผมอยากจะให้นักแก่นเขาได้มาพากย์นะครับ ในตัวของเอมี่นั่นเองนะครับเออเป็นจริงก็อยากจะคาดหวังให้นักแก่นเขามาพากย์นะ ผมชอบที่เขาพากย์เอมี่ใน Sonic Boom มากเลยฮะนักแก่นนี่ก็เป็นคนที่พากย์เอ่อเพื่อนคิริโตะไอหัวชมพูครับลิกะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็คือนักพากย์คนนั้นนั่นเองนะครับเออก็ใครคุ้นเสียงก็น่าจะคุ้นกันนะครับเสียงนี้นะฮะก็รอติดตามซีซั่นสี่ได้เลยนะครับ ก็คือมีแน่นอนนะครับเป็นจริงอะอยากจะให้มีห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ <laughs> ให้ให้มีเรื่อยๆเลยครับเออผมก็เป็นแฟน Sonic อยู่แล้วนะครับ ก็เป็น iconic ที่อยู่กับผมมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่โอ้ผมทีวีผมดูช่องเจ็ดอะคิดดูแล้วกัน Sonic X นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ผมชื่นชอบมากนะครับ อันนี้นะครับ ก็อยากให้มีตลอดไปนะครับว่าสนับสนุนอยู่ห่างๆอย่างห่วงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับผมสู้ต่อไปเว้ยพวกเราวู้ฮู้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้ววู้ฮู้ไปแล้วเว้ยวู้ฮู้ยา